สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะมื้อนี้นะคะก็เป็นมื้อที่เฮากลับมาถึงอ่าออสเตรียได้สองมื้อแล้วเนาะเมื่อวานก็เก็บกวาดทำความสะอาดนะคะซักผ้าซักแพรเก็บกระเป๋าโน่นนี่นั่นนะคะทำความสะอาดบ้านเนาะแล้วก็ป๊าป๊าก็เข้าออฟฟิศไปเคลียร์งานนะคะแล้วมื้อนี้นะคะป๊าป๊าก็กลับบ้านตั้งแต่เที่ยงนะคะทีนี้ป๊าป๊าก็เข้าสวนนะคะมาตัดหญ้าแต่ว่าแม่จ๋าก็อ่ามาเบิ่งนะคะดอกไม้อิหยังในสวนนี่แหละแล้วก็ทีนี้นะคะแม่จ๋าก็มาสำรวจผักเนาะที่ว่าอ่ามีอันไหนรอดแน่แล้วก็เดี๋ยว อ่าแม่จ๋าจะไปเบิ่งพันธุ์ผักนะคะ มีอันไหนพอหว่านนะคะ ที่แบบว่ายังบ่ได้สายเกินไปนะคะก็จะหว่านจะปลูกนะคะ แต่ว่าในส่วนของพริกหรือหยังเนี่ยคือแบบปีนี้คงจะบ่ได้ปลูกนะคะ เพราะว่าอ่าเหมือนเขาหล้าแล้วนะคะ เหมือนเขาสายแล้วเลตแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จะบ่ทันนะคะในช่วงหน้าหนาวปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นแม่จ๋าก็จะปลูกเฉพาะผักบางอย่างนะคะ ที่ปลูกได้นะคะ แล้วก็ทันกินนะคะ ก็เดี๋ยวอ่าแม่จ๋าจะพาไปเบิ่งนะคะ ว่าในสวนของแม่จ๋ามีหยังแหน่นะคะ ในตอนนี้เนาะแล้วสำหรับคลิปที่แม่จ๋ากลับไทยเนาะเดี๋ยวจะทยอยลงให้เบิ่งนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้หลายนะคะก็มีนิดๆหน่อยๆเนาะที่แม่จ๋าถ่ายไว้เนาะเนื่องจากว่าอ่าเวลาบ่เอื้ออำนวยนะคะแม่จ๋าก็บ่ได้เฮ็ดคลิปอิหยังปานใดนะคะ แต่ว่าก็มีแหน่เนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะทยอยลงให้เบิ่งนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ในสวนเนาะกำลังเบ่งบานนะคะ แต่ว่าบางอย่างก็แบบว่า อ่าบ่ตายนะคะ เขากำลังเกิดใหม่ก็มีนะคะทางนี้เนาะแล้วก็ที่นี่นะคะ นี่ อันนี้นะคะบ่ตายนะคะ เขากำลังเกิดใหม่เนาะแต่ว่าตรงนี้แม่จ๋าจะปลูกผักนะคะ ปลูกแตงปลูกถั่วนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังจะตัดหญ้ากับน้องอเล็ก ดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นทิวลิปนะคะ ทิวลิปกำลังออกนะคะ อะไรลูก อันนี้ก็เป็นทิวลิปนะคะกำลังออกนะคะ อะไรลูก อย่าไปทำอย่าไปทำเขาเดี๋ยวเขาจะต่อยหนูอีก เมื่อกี้แม่จ๋าบอกว่าอย่ามาเล่นดอกไม้เพิ่นมาเล่นดอกไม้บัดนี้โตผึ้งอยู่ในดอกไม้ต่อยเพิ่นนะคะแล่นฮ้องไห้เข้าไปในบ้าน สีม่วงกำลังบานนะคะแล้วก็อันนี้เขาโรยแล้วนะคะ กุหลาบกำลังแตกใบแล้วก็ลาเวนเดอร์นะคะ เอาแรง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 อย่า ข้างนี้เป็นกระเทียมป่านะคะ กระเทียมป่ากำลังอ่อน เอามาคั่นส้มหรือว่ากินสดก็แซ่บนะคะเป็นเหมือนผักแป้นบ้านเฮานะคะกำลังอ่อนเลยเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาวันหยุดนี่จะพาไปป่านะคะไปเก็บกระเทียมป่าในป่า ดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งที่เขาเอาไปคั่นส้ม คั่นส้มแล้วก็จะเหมือนผักเสี้ยนบ้านเฮานะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ดอกในสวนเนาะเขาเกิดเองนะคะ ดอกสีนี่หอมนะคะ นี่ก็จะเป็นอ่ากระเทียมป่าเนาะ อันนี้เขาเริ่มโรยแล้วนะคะ ช่วงที่อ่าเฮากลับเมืองไทยกันเนาะ แล้วก็ตอนนี้กำลังหลงเหลือนิดหน่อยนะคะ แม่จ๋าจะให้เขาขยายนะคะเพื่อจะอ่าเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อไปในปีหน้านะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ งามๆนะคะเวลาเขาดอกเขาจะบ่มีใบนะคะ อันนี้เป็นคะน้านะคะคะน้าใบหยิกหรือว่าผักแคลนะคะ กำลังอ่อนๆเลยนะคะเป็นตาต้มจิ้มน้ำพริกแซ่บนะคะเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บเพชรกับเขานะคะ อ่อนๆเลยนะคะนี่ หลังจากหิมะละลายเนาะมีแดดเขาก็จะ เกิดใหม่เฮาแบบนี้นะคะ ก็บ่ต้องปลูกใหม่นะคะ แค่นี้ก็กินบ่หมดนะคะคนเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแคลม่วงนะคะอ่อน ยอดอ่อนๆเลยนะคะต้มจิ้มน้ำพริกเอาไปผัดไปเฮ็ดหยังได้คือคะน้านะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจักหน่อยก็งามกินบ่ทันนะคะ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งเนาะที่อ่าเม็ดเขาหล่นนะคะ แล้วก็เขาก็เกิดเองนะคะนี่ อันนี้เป็นกระเทียมกับหอมแดงนะคะ ของแม่จ๋านะคะกำลังเกิดนะคะ อะไรลูก ดอกไม้โอ้ตังเก อันนี้ก็เป็นหอมนะคะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยพ่นดินแน่นะคะรดน้ำแน่เดี๋ยวก็กินบ่ทันนะคะต้นหอมเนาะ อันนี้ผักในบ้านผักนะคะ เหี่ยวนะคะ แดดแห้ง อ่ากวางตุ้งนะคะ บ่มีน้ำบ่ได้รดน้ำเขาเขาออกดอกนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ นี่ผักชี อันนี้ก็ต้นผักชีนะคะ ที่เหลือนี่เดี๋ยวแม่จ๋าจะอ่ากล้าเมล็ดผักเนาะ ส่วนอันนี้เป็นคะน้านะคะ แล้วก็จะมีอ่าเบี้ยผักต่างๆเนาะกำลังเกิดนะคะ อันนี้เขาลนเองนะคะ แล้วก็คะน้านะคะ ของปีที่แล้วเนาะ ทั้งนี้ก็เป็นคะน้าเนาะ นี่
I want something to cut.
โอเค โอเค แล้วก็อันนี้พลูคาวนะคะกำลังเกิดนะคะ เดี๋ยวรดน้ำแน่ก็แตกไวคือกันนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ อัปเดตผักในสวนหลังบ้านให้เบิ่งเนาะ ส่วนอันนี้เป็นเชอร์รี่นะคะ ดอกเชอร์รี่สีทองนะคะ เริ่มออกดอกแล้ว ก็หวังว่าปีนี้เขาจะได้กินนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วบ่ค่อยเป็นหน่วยนะคะ เขาบ่ติดให้นะคะ ดอกหลายแต่ว่าบ่ติดนะคะ นี่ดอกงามๆค่ะ เชอร์รี่สีทองนะคะ หนูอย่าไปตัดอ่าต้นไม้ของมาม่านะลูก เดี๋ยวเขาจะเป็นดอกเขาสวยๆนะ เปียเปียเปีย
Mama
สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะกะขออวยพรให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ จงมีความสุขกายสุขใจนะคะ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ มีความสุขความเจริญในอ่าปีใหม่ไทยนี้นะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ